บางท่านอาจจะมีความหวั่นใจนะครับ กรณีเงิน 10,000 บาทเฟส 2 สรุปว่ายังไงกันแน่จะได้หรือไม่ได้นะครับ หลังจากที่ประชุมครม.ตีกลับขอให้ไปดูข้อกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบกันให้ชัวร์ก่อนที่จะให้ความเห็นชอบในโครงการนี้ ล่าสุดท่านโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุห่วงทรัพย์ได้พูดผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเงิน 10,000 บาท ท่านยืนยันว่าเฟส 2 ได้แน่นอนนะครับ รัฐบาลยืนยันจะแจกให้ก่อนกุมภาพันธ์นี้ รวมถึงยังมีความคืบหน้าของเฟส 3 ด้วยไปฟังกันครับ
เฟส 2ผู้สูงอายุ 60 ปีได้เมื่อไหร่ จริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องเข้ามาในที่ประชุมครม.มีข้อสังเกตบางอย่างครับช้าสัปดาห์หนึ่งแต่ชัวร์และกำหนดการในปีหน้าก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่น่าจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเฟส 2 มาแน่แต่ขอปรับอะไรอีกนิดๆหน่อยๆครับคืออยู่ระหว่างการเดินทางไปถึงเป้าหมายมีการแก้ไขปรับปรุงแต่เป้าหมายที่จะนำพาและก็แจกให้กับพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ชัดเจนครับว่าก่อนเดือนกุมภาพันธ์เฟส 3 ครับรอติดตามต่อไปครับไม่ต้องกังวลครับ1มีแล้ว2มีแล้ว3มันจะไม่มี จะได้ยังไงล่ะครับ
คุณจิรายุกล่าวอีกว่าสัปดาห์นี้จะมีการแถลงผลงานรัฐบาล 2568 โอกาสไทยทำได้จริง ในวันพฤหัสที่ 12 ธันวาคมนี้เวลา 10 นาฬิกา เป็นการแถลงการทำงานของรัฐบาล 90 วัน โดยนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีว่า 90 วันที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้าง ปัจจุบันทำอะไรอยู่และอนาคตประเทศไทยจะเดินไปในทางไหน รอติดตามกันได้เลยครับ